สวัสดีค่ะศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ร้านกาแฟของพืชสวนนะคะ ตรงนี้เป็นกาแฟที่ได้จากงานวิจัยนะคะ เราเปิดให้บริการตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งจนถึงสี่โมงเย็นนะคะ เชิญมาชิมกาแฟอร่อยๆ กาแฟโรบัสต้าศรีสะเกษแท้ได้นะคะ ที่ศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศภายในร้านกาแฟของกาแฟพืชสวนนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ แล้วก็มี กาแฟก็ไม่แพงนะครับ ที่นี่มีเอสเปรสโซ่ร้อนยี่สิบห้าบาทปั่นสี่สิบห้าบาทแค่นั้นเอง แล้วก็มี อ่ามาดูขนมกันนะครับ นี่ครับขนมก็ น่าอร่อยทีเดียวครับ นี่คือ กาแฟนะครับ ร้านกาแฟพืชสวนของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาคุยกับนักท่องเที่ยวนะครับ
ะ
นักท่องเที่ยวนี้มาจากที่ไหนกันครับนี่
มาจากที่นี่เหรอคะที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
อ๋อ อ๋อบ้านอยู่ศรีสะเกษนะครับ ตรงบริเวณนี้เขาเรียกอะไรครับนี่สวยๆเนี่ย
พืชสวนค่ะ
ก็ไม่
อ๋อเขาเรียกว่าพืชสวน
บริเวณนี้บริเวณนี้เขาคือสวนเขาอะค่ะแต่ไม่รู้ว่าแต่คือที่ตั้งก็คือพืชสวนค่ะ
อ๋อมันเป็นในพื้นที่ของพืชสวนจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
สวนใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับมาเที่ยวนี้รู้สึกยังไงบ้าง
แดดร้อนมากเลยค่ะ แต่ดอกไม้ก็สวยค่ะ
ก็สนุกค่ะดอกไม้สวย
ดอกไม้สวยเหรอครับ นี่มาครั้งแรกหรือมาหลายครั้งแล้วครับ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกค่ะ
อ๋อครั้งแรกเลยนะครับ
บ้านอยู่ใกล้ๆแต่ไม่เคยได้มา
แต่ไม่เคยได้มา
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่พืชสวนศรีสะเกษนะครับ หรือว่าพื้นที่ของเขาเรียกว่าพืชสวนของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเขาตกแต่งนะครับ แล้วก็ปลูกดอกไม้ไว้สวยงามมากทีเดียวนะครับ มีทั้งดอกทานตะวันแล้วก็ดอกคอสมอสนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งสวยงามทีเดียวนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นทางด้านหลัง ผมมีรูปหัวใจ แล้วก็มีคำว่ารักนิรันดร์แล้วก็มีดอกไม้ดอกคอสมอสนะครับ ซึ่งสวยงามมากนะครับ มีนักท่องเที่ยวมาประปรายนะครับที่นี่แล้วเขาก็มี ดอกทุ่งทานตะวันตรงโน้นแล้วก็มีร้านกาแฟนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนอื่นๆกันนะครับคุณผู้ชมครับ อพอดีผมมาพืชสวนเห็นพี่เขานั่งอยู่เดี๋ยวมาคุยกับพี่เขาสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
อันนี้ทำทำอะไรครับเนี่ยครับ
คัดเมล็ดกาแฟค่ะ
เมล็ดกาแฟอ๋อนี่คือเมล็ดกาแฟใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ
เมล็ดกาแฟนี้มาจากที่ไหนครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นอาราบิก้ามาจากเชียงใหม่ค่ะ
มาจากเชียงใหม่เลยแล้วเรามาคัดคัดเอาเมล็ดที่เสียทิ้งเหรอครับ
เมล็ดที่เสียออกเมล็ดแตกเมล็ดผุเราไม่ใช้ค่ะ
เราไม่ใช้เลยแล้วคั่วแล้วเอาไปเอาไปคั่วขายที่ไหนครับ
ขายที่ร้านกาแฟพืชสวน
โอ้นี่คือร้านกาแฟพืชสวนนะครับตรงนี้เลยนะครับ
พืชสวน ค่ะ
ขายกาแฟนี่เปิดทุกวันไหมครับเนี่ย
เปิดทุกวันค่ะ
ทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับ
ไม่มีวันหยุดค่ะ
ที่นี่คือพืชสวนเขาเรียกว่าพืชสวนนะครับ
พืชสวนค่ะ ศูนย์วิจัยพืชสวน
พืชสวนศรีสะเกษ
ค่ะ
คำเต็มของที่นี่คืออะไรนะครับ
ศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษค่ะ
อ๋อศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมนี่ร้านกาแฟทางโน้นถ้าคุณผู้ชมมาเที่ยวก็อย่าลืมมาชิมกาแฟเขานะครับที่นี่โอเคครับขอบคุณครับพี่สำหรับข้อมูลครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ Sisaket Channel พาทุกท่านมาเยี่ยมพืชสวนศรีสะเกษนะครับพืชสวนกาแฟสดเป็นร้านกาแฟอยู่ข้างในแล้วก็เป็น ศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษนะครับสถาบันวิจัยพืชสวนกรมวิชาการเกษตรของจังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่พืชสวนจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับด้านหลังจะเห็นป้ายเป็น โครงการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้านการเกษตรศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษ สถาบันวิจัยพืชสวนกรมวิชาการเกษตรนะครับซึ่งที่นี่เขาปลูกดอกไม้ไม่ว่าจะเป็นดอกทานตะวันดอกคอสมอสหรือดอกไม้อื่นๆเยอะแยะมากมายแล้วก็สวยงามทีเดียวนะครับและที่นี่ยังมีร้านกาแฟนะครับซึ่งเป็นร้านกาแฟที่เปิดทุกวันนะครับมาดื่มกาแฟที่นี่แล้วก็ได้ชมดอกไม้ที่สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมร้านกาแฟนะครับว่าบรรยากาศภายในร้านกาแฟนั้นจะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ